สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอมมาเป็นตัวแทนของ COTTO ค่ะ จะมาให้ข้อมูลพี่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการติดตั้งฝารองนั่งสุขภัณฑ์กันค่ะ ถ้าหากว่าฝารองนั่งของเราชำรุด หรือว่าหลายๆคนเนี่ยอยากจะเปลี่ยนเพื่อให้ดูดี ดูสวยงาม ดูสะดวกสบาย เพราะว่าไปเห็นมาจากต่างประเทศ แล้วคิดว่าเป็นเรื่องยุ่งยากอยู่แล้วก็ วันนี้แอมจะบอกว่ามันเป็นเรื่องง่ายเพียงนิดเดียวเองค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ นั่นก็คือการเลือกขนาดฝารองนั่งที่สามารถใส่กับสุขภัณฑ์ของเราได้ค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าในปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นสุขภัณฑ์หรือว่าฝารองนั่งโดยเฉพาะที่ COTTO เนี่ยเขาก็มีให้พี่ๆได้เลือกได้หลากหลายรุ่นเลยนะคะ เพื่อตอบโจทย์การใช้งานตามไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไปค่ะ โดยแบ่งออกเป็นฝารองนั่งแบบใช้ไฟฟ้า และแบบที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้านะคะ การที่เราจะรู้ว่าสุขภัณฑ์ของเราเนี่ยใส่กับฝาแบบไหนได้บ้างเนี่ยนะคะ วิธีที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือ ถ้าพี่ๆเนี่ยจำรุ่นสุขภัณฑ์ COTTO ของตัวเองได้ หรือเพียงแค่ก้มลงมองสติกเกอร์ที่ติดอยู่บนสุขภัณฑ์ก็ได้ค่ะ และถ้าพี่ๆทราบชื่อรุ่นแล้วเนี่ยนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้ที่ COTTO หลากหลายช่องทางเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ cotto ดอท คอม เพจ Facebook ไลน์ Call Center หรือว่าง่ายกว่านั้นนะคะ นั่นก็คือ Walk in เข้ามาได้ที่ COTTO Showroom เลยค่ะ หากว่าพี่ๆไม่รู้ชื่อรุ่นสุขภัณฑ์ของตัวเอง หรือว่าใช้สุขภัณฑ์ยี่ห้ออื่นก็ไม่เป็นปัญหาค่ะ เพียงแค่พี่ๆนะคะ วัดขนาดสุขภัณฑ์ของตัวเองแล้วส่งมาให้เราโดยเริ่มจาก A วัดความยาวของสุขภัณฑ์เพื่อเช็คทรงสุขภัณฑ์ที่บ้านว่าเป็นทรงยาวหรือทรงสั้นค่ะ B เช็คระยะห่างระหว่างหูฝารองนั่ง และ C เช็คระยะห่างจากหูฝารองนั่งกับขอบหม้อน้ำ ซึ่งลักษณะของหม้อน้ำก็จะมีสามแบบ ให้วัดจากส่วนที่ยื่นออกมามากที่สุดนะคะ จากนั้นนะคะก็แจ้งตัวเลขที่วัดได้มาที่เราค่ะ เจ้าหน้าที่เนี่ยก็จะบอกได้ว่ามีฝารองนั่งของ COTTO รุ่นไหนที่สามารถติดตั้งได้บ้างค่ะ เมื่อเลือกฝารองนั่งได้แล้วนะคะ ก็มาถึงขั้นตอนของการติดตั้งค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าง่ายมากเลยนะคะ สามารถทำได้ด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องถึงมือช่างเลยค่ะ อุปกรณ์ในการติดตั้งนะคะ ก็มีเพียงแค่ไขควงกับประแจเลื่อนเท่านั้นค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง คลายน็อตยึดฝารองนั่งเดิม และถอดฝาออก สอง ปิดวาล์วน้ำ แล้วถอดสายน้ำดีออกจากวาล์ว ใส่ข้อต่อสามทางที่แถมมากับตัวฝารองนั่งเข้ากับวาล์วน้ำเดิมค่ะ สาม ต่อสายน้ำดีเข้ากับข้อต่อสามทาง ขั้นตอนที่สี่ ใส่ยางลงในรูยึดหูฝา ห้า วางเพลทและขันสกรูลงในยางพอประมาณให้พอขยับได้ แล้วสวมฝาใหม่เข้าลงบนเพลทเพื่อดูรูปทรง และขยับฝาให้พอดีกับโถ จากนั้นค่อยดึงฝาออกและขันสกรูให้แน่น ก่อนที่จะใส่ฝากลับเข้าไปอีกครั้งค่ะ หก ต่อสายน้ำดีเข้ากับตัวฝาใหม่ และเปิดวาล์วน้ำตรวจสอบการรั่วซึม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ แอร์บอกแล้วว่าไม่ยากเลยค่ะ แต่ว่าถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ อยากจะเปลี่ยนฝารองนั่งสุขภัณฑ์แบบไฟฟ้า แล้วก็ใช้หลักการเดียวกันเลยค่ะ เพียงแต่จะต้องมีการวางระบบไฟเพิ่มเติมนะคะ โดยที่พี่ๆเนี่ยจะต้องมีปลั๊กไฟที่หน้างาน หรือว่าสามารถสอบถามขอคำแนะนำเพิ่มเติมได้จากช่าง COTTO ทุกเรื่องเลยค่ะ แอร์หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับพี่ๆนะคะ เชื่อแอร์เถอะค่ะ ว่าการเปลี่ยนฝารองนั่งด้วยตัวเองเนี่ยไม่ยากอย่างที่คิดเลย โดยเฉพาะกับสาวๆ ถ้าแอร์ทำได้ แอร์เชื่อว่าทุกคนก็ต้องทำได้ค่ะ